สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านลูกปัดจะมารีวิวลูกปัดจีนนะคะทำสายคล้องแมสเนาะ เมื่อกี้มันหลุดไปนะคะ เดี๋ยวมารีวิวใหม่เนาะ เมื่อกี้มันมีสายเข้าแล้วหลุดไปนะคะ เรามาเริ่มรีวิวกันใหม่นะคะ เมื่อกี้มันหลุดไปเนาะ ตัวนี้จะเป็นลูกปัดจีนนะคะ หรือลูกปัดเม็ดทรายเนาะ ขนาดสองมิลนะคะ สีดำยี่ห้อ เอ บี ซี นะคะ แบบนี้นะคะ สีดำขนาดสองมิลเนาะ สีดำมันจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะลูกค้า สีดำนะคะ ตัวนี้ขนาดสามมิลนะคะ สีดำสามมิลเนาะ แล้วก็จะมีสีดำสี่มิลนะคะ สีดำจะมีครบไซส์เนาะสองแล้วก็สามแล้วก็สี่นะคะ แบบนี้นะคะ สีดำ ลูกปัดจีนนะคะ สีขุ่นสีดำนะคะ ต่อไปสีเทานะคะ สีเทา ไซส์สองมิลนะคะ สีเทาไซส์สองมิลเนาะ แล้วก็ไซส์สามมิลนะคะ แล้วก็ไซส์สี่มิลนะคะ สีเทามีครบไซส์นะคะ สอง สาม สี่เนาะ แบบนี้นะคะ เล็กกลางใหญ่นะคะ สีเทา ถุงละสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองขนาดสองมิลนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองขนาดสองมิล ก็สีเหลืองขนาดสามมิลนะคะ สีเหลืองขนาดสามมิล แล้วก็สีเหลืองขนาดสี่มิลนะคะ สีเหลืองมีครบไซส์เนาะสอง สาม สี่นะคะ แบบนี้นะคะสอง สาม สี่นะคะ จะเป็นสี่มิล อันนี้สามมิล แล้วก็อันนี้สองมิลนะคะ สีเหลืองนะคะ ครบไซส์ ต่อไปสีม่วงนะคะ สีม่วงขนาดสองมิลนะคะ จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ
ฟ้าหรือใต้ของเรา อยู่ภูผาร้อยพันดารา
อันนี้สีม่วงสองมิลเนาะ ก็อันนี้จะเป็นสีม่วงขนาดสามมิลนะคะ
เป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉัน อยู่เคียงกัน
ก็สีม่วงขนาดสี่มิลนะคะ สีม่วงขนาดสี่มิลนะคะ สีม่วงมีครบไซส์นะคะ สอง สาม แล้วก็สี่เนาะ ต่อไปเป็นม่วงพาสเทลนะคะ
ฉันคงได้
ม่วงพาสเทลนะคะ ขนาดสองมิลนะคะ จะเป็นม่วงพาสเทลนะคะ
ฟังดูแลตลอดไป ในภาพที่ยัง
ม่วงพาสเทลขนาดสองมิลนะคะ ก็นี้ม่วงพาสเทลขนาดสามมิลนะคะ อันนี้ม่วงพาสเทลขนาดสามมิลเนาะ แล้วก็จะมีม่วงพาสเทลขนาดสี่มิลนะคะ ม่วงพาสเทลมีครบไซส์เนาะ สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ถุงละสิบบาทนะคะ โอเค สีม่วงพาสเทลมีครบไซส์นะคะ ต่อไป สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นตัวนี้ขนาดสองมิลนะคะ สีบานเย็นขนาดสองมิล สีบานเย็นขนาดสามมิลนะคะ อันนี้สีบานเย็นขนาดสามมิลนะคะ ต่อไปสีบานเย็นขนาดสี่มิลนะคะ สีบานเย็นขนาดสี่มิลนะคะ สีบานเย็นมีครบไซส์นะคะสองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ เป็นลูกปัดจีนนะคะ สามารถนำไปทำเป็นสายคล้องแมสได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ถุงละสิบบาทนะคะ ยี่ห้อ เอ บี ซี นะคะ
ฟ้าหรือใต้ธารา คืนภูผาร้อยพันดารากับลมมืดมนเพียงใด ก็ต้องมาเจอกันคงเป็นเพียงเพราะ
ต่อไปสีแดงนะคะ
อยู่เคียงกัน
สีแดงขนาดสองมิล อันนี้จะขนาดสองมิลนะคะ
โอ้
สีแดงขนาดสองมิล สีแดงขนาดสามมิลนะคะ แดงขนาดสามมิล แล้วก็สีแดงขนาดสี่มิลนะคะ สีแดงมีครบนะคะ ขนาดสองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ แบบนี้นะ โอเค สีแดงมีครบไซส์นะคะ ต่อไปเป็นสีชมพู สีชมพูขนาดสองมิลนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูขนาดสองมิล ก็สีชมพูขนาดสามมิลนะคะ สีชมพูขนาดสามมิลนะคะ ก็สีชมพูขนาดสี่มิลนะคะ สีชมพูมีครบไซส์นะคะสองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ โอเค ต่อไป เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ขนาดสองมิล ชมพูนมแบบนี้นะคะ ขนาดสองมิลเนาะ
สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ
ชมพูนมขนาดสองมิลนะคะ ก็ชมพูอ่อนชมพูนมนะคะ ขนาดสามมิล
กองทัพเรือโดยพันจ่าเอกทัพอองครักษ์ประธานสภาผู้แทนราษฎรพบกันที่ว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณราย
ก็ชมพูอ่อนขนาดสี่มิลนะคะ
ขณะที่เปิดตลาดเช้านี้ราคาทองคำ
ชมพูนมนะคะ ขนาดสี่มิลเนาะ ชมพูนมมีครบไซส์นะคะสองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลเนาะ ลูกค้าสามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ อยากได้สีไหนก็สามารถแคปรูปแล้วก็ส่งทางเพจหรือว่าทาง ไลน์ แอดได้เลยเนาะ เรามีส่งของออกทุกวันนะคะ ต่อไปเป็นสีชมพูลิ้นจี่นะคะ มันจะออก มันไม่เหมือนกับแดงนะคะ คนละสีเนาะ อันนี้จะเป็นแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแดง ตัวนี้จะเป็นชมพูลิ้นจี่นะคะ แบบ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูลิ้นจี่นะคะ ขนาดสองมิลเนาะ โอเค ต่อไปสีชมพูลิ้นจี่ขนาดสามมิล
ในช่วงไทยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการประชุม
ชมพูลิ้นจี่ขนาดสามมิลนะคะ
ราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับ
ก็สีชมพูลิ้นจี่
สามวัน จะพิจารณาเป็นสองวันตั้งแต่วันที่แปดถึงที่สิบสิงหาคม
ขนาดสี่มิลนะคะ
จนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาของแต่ละวัน
จะเป็นชมพูลิ้นจี่ขนาดสี่มิล
เมื่อการประชุมงบประมาณเสร็จภายในเวลากำหนดคือสามวัน
ชมพูมีครบไซส์นะคะสองสามแล้วก็สี่นะคะ
จะเข้าประชุมต่อในวันที่สิบสี่นาฬิกาในแต่ละวันจะพิจารณางบประมาณรายจ่าย
ชมพูลิ้นจี่เนาะ
และในเวลาต่อไป
ถุงละสิบบาทนะคะจะเป็นของยี่ห้อเอบีซี
ทั้งนี้มีพระสงฆ์ที่แล้ว และจะมีวันที่จะนำ
เนาะ จะเป็นลูกปัดจีนนะคะ
ที่ที่
หรือว่าลูกปัดเม็ดทรายนะคะ
และมีการประสานขออนุญาตเรื่องการเดินทางจากประเทศไว้เรียบร้อยแล้ว
สีต่อไป
ส่วนการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้าที่ประมาณที่
สีเขียวเข้มพาสเทลนะคะอันนี้จะเป็นขนาดสองมิล
นั้นจะไม่มีผลบังคับมันขึ้นอยู่กับความประสงค์ของแต่ละคน
เขียวเข้มพาสเทลนะคะขนาดสองมิล
นายชวนยังกล่าวถึงการที่มติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีนี้ว่าหลังจากที่ฝ่ายค้านมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแล้วรัฐบาลจะใช้เวลาตรวจสอบความผิดพลาดของรัฐบาลวัน
โอเค ต่อไปเป็นสีเขียวเข้มขนาดสามมิลนะคะ
จึงเป็นญัตติด่วน
เขียวเข้มพาสเทลขนาดสามมิล
รัฐบาลฝ่ายค้านและคณะรัฐมนตรีมาหารือร่วมกันเพื่อกำหนดวันเวลาที่เหมาะสมร่วมกันว่า
เขียวเข้มขนาดสามมิลนะคะ
จะอยู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมหรือต้นเดือนกันยายนครับ
แล้วก็จะมีเขียวเข้มพาสเทลขนาดสี่มิลนะคะ
สูงขึ้นห้าสิบ
มีครบไซส์นะคะสองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ
ทองรูปพรขายออกบาทละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบบาท สมาคมค้าทองคำประกาศราคาซื้อขายทองประจำวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในที่หนึ่งในเวลา
เอ ต่อไป สีน้ำเงินนะคะ
นาทีที่ผ่านมาโดยราคาทองปอนด์สูงขึ้นห้าสิบบาทจากราคาปิดตลาดตอนนี้โดยทองคำแท่งรับซื้อบาทละ
สีน้ำเงินขนาดสองมิลนะคะ
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าสิบบาท
สีน้ำเงินขนาดสองมิล
ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ
ต่อไปสีน้ำเงินขนาดสามมิลนะคะ
ปิดท้ายกันที่พยากรณ์อากาศเพื่อการเดินเรือจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย
ต่อไปสีน้ำเงินขนาดสี่มิลนะคะ
และที่จะมีฝน บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักหลายแห่งในระยะนี้โดยในส่วนของอ่าวไทยทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วแปดถึงสิบหก
สีน้ำเงินขนาดสี่มิลนะคะ
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง
แบบนี้นะคะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว แปดถึงสิบแปดนอตลมคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
น้ำเงินมีครบไซส์นะคะ สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ
ทะเล มาเลถึงสิงคโปร์มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วแปดถึงสิบหก
โอเคต่อไป เป็นฟ้านมนะคะ ขนาดสองมิล
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ฟ้านมขนาดสองมิลนะคะ
สำหรับอ่าวแหลมยวนมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็วแปดถึงสิบหกนอต
ต่อไปเป็นฟ้านมขนาดสามมิลนะคะ
ลมคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรและชมประชาจากทีมข่าวกองทัพเรือในช่วงนี้ครับ
ต่อไปเป็นฟ้านมขนาดสี่มิลนะคะ สีฟ้านมมีครบไซส์นะคะสอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ถุงละสิบบาทเนาะ โอเค ต่อไป เป็นสีกลมนะคะ สีกลมแบบนี้นะคะ นี้ขนาดสองมิลนะคะ สีกลม
ที่นี่คือไทยเรดิโอนะครับวันนี้อยู่กันยาวๆตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงนี่ก็เข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายในวันนี้แล้วใครที่อยากจะฟังเพลงไหน
สีกลมขนาดสองมิลนะคะ ก็สีกลมขนาดสามมิลนะคะ
ผมจะเริ่มต้นด้วยเพลงที่อยากบอกแฟนเก่าและนี่คือหัวข้อของผู้นำมิวสิกโพลโพลสำรวจใจ
แบบนี้นะคะ สีกลมขนาดสามมิล
เสาร์วันเสาร์รวมถึง
ต่อไปสีกลมขนาดสี่มิลนะคะ
เพลงที่อยากบอกแฟนเก่าที่คุณคิดถึงคือเพลงอะไรนะครับรักเก่าแฟนเก่าเนี่ยคือเกี่ยวกับคำที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและก็ความรู้สึก
สีกลมมีครบไซส์นะคะสอง สาม แล้วก็สี่นะคะ
แม้กระทั่งบางคนอาจจะมีความคับข้องใจหรือว่าความอึดอัดความแค้นอยู่ก็แล้วแต่เลยนะครับลองเลือกเพลง
โอเค
เพลงความในใจที่อยากบอกแฟนเก่ากัน
ต่อไปสีเขียวพาสเทลนะคะ ขนาดสองมิล สีเขียวพาสเทลขนาดสองมิลนะคะ
คอมเมนต์ชื่อเพลงที่คุณเลือกเข้ามาแล้วมาติดตามฟังกันแบบเต็มๆนะในคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับ
ต่อไปสีเขียวพาสเทลสามมิลนะคะ
อยู่ในใจของเราหรือเปล่าครับตอนนี้ผมมีสองเพลงที่เหมาะกับความรู้สึกที่อยากจะบอกกับแฟนเก่า
เขียวพาสเทลสามมิลนะคะ
เรื่องเหงาและฝากบอกเพลงจากทองเบี้ยวครับ
ต่อไปสีเขียวพาสเทลสี่มิลนะคะ เขียวพาสเทลสี่มิลนะคะ เขียวพาสเทลมีครบไซส์นะคะสอง สาม แล้วก็สี่เนาะ สีต่อไป เป็นสีฟ้าเข้มนะคะ สีฟ้าเข้มขนาดสองมิล อันนี้จะเป็นฟ้าเข้มขนาดสองมิลนะคะ ก็สีฟ้าเข้มขนาดสามมิล อันนี้จะเป็นสามมิลนะคะ แล้วก็ฟ้าเข้มขนาดสี่มิล ฟ้าเข้มมีครบไซส์นะคะสอง สาม แล้วก็สี่เนาะ แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงินอ่อนพาสเทลนะคะ ขนาดสองมิล น้ำเงินอ่อนพาสเทลขนาดสองมิลนะคะ ต่อไปน้ำเงินอ่อนพาสเทลขนาดสามมิล ก็ต่อไปสี น้ำเงินอ่อนน้ำเงินอ่อนพาสเทลนะคะ ขนาดสี่มิลเนาะ ถุงละสิบบาทนะคะ ลูกค้าเป็นลูกปัดจีนเนาะ สามารถนำไปทำเป็นสายคล้องแมสได้นะคะ จะเป็นของยี่ห้อ เอ บี ซี นะคะ ตัวนี้ขนาดสี่มิลเนาะ น้ำเงินอ่อนพาสเทลมีครบไซส์นะคะ สองมิล สามมิล แล้วก็สี่มิลนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ อยากได้สีไหนสามารถแคปรูปแล้วก็ทักทางเพจได้เลยนะคะ เราจะส่งของออกทุกวันนะคะ หรือว่าอยากสอบถามสินค้าตัวไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปสีขาวนะคะ สีขาวสองมิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวสองมิลเนาะ ยี่ห้อ เอ บี ซี นะคะ ถุงละสิบบาท ต่อไปสีขาวสามมิลนะคะ สีขาวสามมิล ต่อไปสีขาวสี่มิลนะคะ สีขาวมีครบไซส์นะคะ สองมิล สามมิล แล้วก็สี่มิลนะคะ โอเค ต่อไปเป็นสีเขียวตองนะคะ สีเขียวตอง เขียวตองนะคะ ขนาดสองมิล จะเป็นแบบนี้นะคะ เขียวตองขนาดสองมิล เขียวตองขนาดสามมิลนะคะ เขียวตอง ขนาดสี่มิลนะคะ นี้จะเป็นสี่มิลนะคะ เขียวตองสี่มิลเนาะ เขียวตองมีครบไซส์นะคะ สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ถุงละสิบบาทนะคะ ได้เยอะอยู่นะลูกค้า อันนี้เป็นถุงไซส์เล็กนะคะ เผื่อลูกค้าอยากได้หลายๆสีเนาะ เขียวตองครบไซส์นะคะสอง สาม สี่ สองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ ต่อไปสีส้ม ขนาดสองมิลนะคะสีส้มขนาดสองมิล ก็สีส้มขนาดสามมิลนะคะ แล้วก็สีส้มขนาดสี่มิลนะคะ สีส้มมีครบไซส์นะคะสอง สามแล้วก็สี่เนาะ สอง สาม สี่นะคะ ต่อไปเป็นเขียวเข้มนะคะเขียวเขียวเข้มเนาะขนาดสองมิลนะคะ สีจะประมาณนี้นะคะเขียวแก่ๆนะคะสีเขียวเข้มเนาะสองมิล เขียวเข้มนะคะขนาดสามมิล จะเป็นสามมิลนะคะ แล้วก็จะเป็นเขียวเข้มขนาดสี่มิลนะคะ แบบนี้นะคะเขียวแก่นะคะขนาดสี่มิลเนาะเขียวเข้มมีครบไซส์นะคะสอง สามแล้วก็สี่นะคะ โอเค ต่อไปสี สีน้ำตาลทองนะคะ สีทองเนาะ ขนาดสองมิลนะคะ ขนาดสองมิล ก็สีทองขนาดสามมิลนะคะ อันนี้จะทองอ่อนนิดนึงนะคะจะเป็นขนาดสามมิลเนาะ แล้วก็สี สองขนาด สองมิลนะคะสีทองตัวนี้เนาะสองมิล แล้วก็สีทองสามมิลนะคะสามกับสี่สีจะอ่อนนิดนึงนะคะแต่ถ้าสีสองมิลมันจะเข้มนิดนึงเนาะ อันนี้จะเป็นขนาดสามมิลนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ขนาดสี่มิลนะคะ โอเค สีสุดท้ายสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลขนาดสองมิลนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลขนาดสองมิลนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลขนาดสามมิลนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลขนาดสี่มิลนะคะ แบบนี้นะคะสี่มิล แบบนี้นะคะน้ำตาลสี่มิลเนาะ น้ำตาลมีครบไซส์นะคะ ทองน้ำตาลมีครบไซส์เนาะสองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ โอเค วันนี้ก็ได้มารีวิวนะคะลูกปัดจีนเนาะ ยี่ห้อ เอ บี ซี นะคะถุงเล็กเนาะถุงละสิบบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะแล้วก็ฝากดูไลฟ์สดของแม่ค้าด้วยนะคะเราจะมีไลฟ์สดรีวิวสินค้าทุกวันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะว่าเราจะมารีวิวอะไรกันต่อนะคะ โอเคยังไงวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าขอตัวไปจัดออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกันในไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ